สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะชาวราศีเมถุนดูตามชาร์ตนะคะถ้าท่านยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ราศีเมถุนหรือเปล่านะคะ คือผู้ที่เกิดนะคะ14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2564 ค่ะขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวเมถุนฝั่งเมถุนคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ที่ท่านได้นะคะท่านได้ไพ่7ดาบ ในไพ่ราชินีถ้วยนะคะไพ่7ดาบก็มองถึงความมีเล่ห์เหลี่ยมก็ได้หรือการ กระทำที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะคะท่านเหมือนหวาดระแวงอยู่นะคะอาจารย์มองว่าท่านหวาดระแวงคนรักอยู่ว่าคนคนนี้เขามีอะไรปิดบังท่านอยู่ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขายังมีสัมพันธ์เก่าที่ยังไม่เลิกกันหรือเปล่าเหมือนท่านกังวลท่านคิดมากเลยนะคะไพ่ The Hermit อาจจะแปลว่าตอนนี้ความสัมพันธ์นิ่งนิ่งๆอยู่ไกลๆกันก็ได้หรือว่าอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลไม่ค่อยได้คุยกันนะบางท่านก็บล็อกกันไปก็มีตอนนี้ความรักนะไม่คุยกันบล็อกกัน จนทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุด นะคะชาวมิถุนเริ่มกังวลละท่านอาจจะคุยกับ ชาวธาตุลมธาตุน้ำหรือชาวราศีเมษ ราศีกันอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้นะ เป็นประเด็นปัญหาอยู่นะคะ ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะสิ่งที่ท่านรู้สึกตอนนี้ท่านรู้สึกว่าเขาโกหกก็ได้เขาไม่จริงใจหรือเขามีอะไร ปิดบังซ่อนเร้นเขาไม่โสดจริงบอกว่าโสดอะไรอย่างนี้ก็มีหรือว่า เคยมีสัมพันธ์เก่าแล้วกลับไปคืนดีกับคนเก่าเหมือนท่านก็คิดอย่างนี้แต่ท่านยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะมันเป็นความกังวลความคิดของชาวมิถุนอยู่อาจารย์มองท่านไม่แน่ใจว่าท่านกับเขาเนี่ย ใช่คู่กันไหมจะไปต่อกันได้ไหมหรือว่าจะจบหรือท่าน ต้อง คือท่านเองก็ไม่รู้ใจตัวเองด้วยอาจารย์มองนะท่านก็ไม่รู้ใจตัวท่านเอง ต่อไปจะเป็นยังไงอีกไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะไพ่หนึ่งถ้วย ก็น่าจะแปลการที่ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะอาจจะกลับมาคุยกันเปิดตัวกันมากขึ้นนะคะ Empress กับ Emperor ขึ้นมานี่ถือว่าดีนะเพราะตามตำนานไพ่2ใบเนี่ยเขาเป็นคู่สามีภรรยากันนะคะยิ่งมีไพ่ถ้วยเข้ามาขยายก็แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะไปต่อกันและก็ประสบความสำเร็จในความรักได้นะคะเปิดตัวกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ว้าวดีมากอ่ะ ไพ่ The Sun เพราะฉะนั้นนะคะปัญหามีไว้ให้แก้ค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่ง แบบเขาเรียกว่า คิดมากแล้วก็มโนไปเองก็มีอ่ะคิดจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่เหมือนอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าให้ไว้วางใจคนรักอย่าเพิ่งคิดว่าเขาโกหกหลอกลวงเพราะเราคิดแล้วเราก็อาจจะใช้คำพูดอะไรที่ทำให้ อีกฝ่ายนะไม่พอใจหรือเขาอาจจะน้อยใจท่านก็ได้ว่าท่าน ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อใจเขาไงคะนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ออกมาดีก็แปลว่าความสัมพันธ์ของท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะค่ะเรามาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ว่าเขารักท่านแค่ไหนรู้สึกยังไงกับท่านตอนเนี้ย คนของท่านเนี่ย เขาเป็นยังไงอยู่รู้สึกยังไงรักท่านแค่ไหนเขาอยากทำอะไรนะคะไพ่เดอะฟูที่จริงแล้วคนคนนี้เป็นคนรักอิสระนะเขาคงไม่ชอบให้ท่านมาจู้จี้จุกจิกเขามีโลกส่วนตัวนะเขาไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่งการอะไรเขานะ ไพ่ราชินีดาบเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เขาก็มองว่าให้ท่านแบบ อย่ามา control อะอย่ามาสั่งการอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ ชอบทำอะไร แบบสบายๆอะไรประมาณนี้นะคะนั่นคือความคิดของเขานะ เขาต้องการความสุขความเติมเต็มนะคะต้องการคนที่แบบอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องการผู้ชายที่ ใช้คำพูดหวานๆกับคุณอะไรประมาณนี้ไม่ชอบใครมากดดันทำให้ท่านเครียดแล้วท่าน ก็ไม่มีความสุขในชีวิต ทำให้เขาเครียดโทษทีค่ะคนคนนี้ ถ้าท่านไปกดดันเขาจะเครียดเขาไม่มีความสุขในชีวิตนะคะเขาไม่ชอบแบบนั้น นั่นคือความรู้สึกของเขานะแล้วเขาก็ยังรักท่านอยู่ขอแค่ให้ท่านไว้ใจเขาแล้วก็แสดงความรักต่อเขาเขาชอบบทความรักที่โรแมนติกมากเขาชอบแบบ เขาเรียกว่าเวลามีความรักไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเวลาอยู่ด้วยกันน่ะขอให้คิดแค่ว่า มีฉันกับเธอแค่นั้น นะมีคุณกับผมแค่นั้น อะไรประมาณเนี้ยนะคะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเนี่ยเขาให้แบบนี้ขอให้ปล่อยสิ่งต่างๆปลดปล่อยนะไม่ต้องเอามาคิดเวลาอยู่ด้วยกันเป็นช่วงของการ เขาเรียกหาความสุขมี กันและกันแค่นั้นนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ และจะเป็นยังไงต่อนะคะ ในความสัมพันธ์เขากับ ท่านจะเป็นยังไงต่อนะคะชาวเมถุน สรุปความสัมพันธ์ท่านกับเขาจะไปยังไงกันต่อ เป็นไพ่ The World เป็นไพ่สามดาบท่านก็ยังอาจจะยังมีความเจ็บปวดอยู่เนาะ <coughs> ขอประทานโทษค่ะ ไพ่แปดเหรียญนะคะก็เจน ที่กิ่งแปดเหรียญจะแปลถึงเขาเรียกว่า ความบ้าการทำงานอยู่ก็ได้นะคะเหมือนกับว่าสถานการณ์ของท่านกับเขาเนี่ย นะคะอาจารย์มองว่าเขารักนะรักท่านนะแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมถึงขั้นแบบ จะเปิดตัวมากเขาขอเวลาก็ได้นะดูอย่างเงี้ยแล้วท่านอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนคนนี้อยู่ว่า หนึ่ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้เดี๋ยวหวือหวาเดี๋ยวก็เหมือนไม่สนใจเหมือนไม่มีท่านอยู่ใน ชีวิตเลยอ่ะท่านจะมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็กังวลใจ กลัวว่าเขาจะเทกลัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรประมาณนี้นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไพ่แปดไม้เท้าก็ไม่ได้แปลว่า ท่านกับเขาจะเลิกกันนะแต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ชัดเจนมากถ้าความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากมันจะขึ้นไพ่2ถ้วย10ถ้วยอะไรประมาณนี้ นะคะแต่เมื่อกี้ไพ่ก็บอกแล้วว่ามีโอกาสดีเพียงแต่ว่า มันจะใช้เวลาอาจารย์มองนะมันจะยังใช้เวลาเพราะ จริงๆแล้ว ท่านก็ยังมีโอกาสที่สมหวังเพราะเป็น1ถ้วยกับ The Sun อยู่แต่เพียงแต่ว่าพอมาเจาะลึกไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะยังไปเน้นโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการงานอาจจะมีเวลาให้ท่านไม่ได้มากมายในช่วง15วันนี้ นะคะแต่ก็ยังไปต่อไม่ได้แปลว่าเลิกกันขอเพิ่มเติมเลยค่ะ แล้วจะกลับมามีความสุขหรือว่ามีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหมภายใน15วันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างนี้จะกลับมาชัดเจนแล้ว มีความสุขด้วยกันมากขึ้นไหมนะคะเป็นไพ่1ดาบค่ะ เป็นไพ่3ถ้วยโอเคก็กลับมาแล้วค่ะกลับมามีความสุขมาให้ความสำคัญ ในสิ่งที่ชาวเมถุนต้องการท่านอาจจะเรียกร้องอาจจะพูด อาจจะออดอ้อนเขาก็ได้นะ3ถ้วยเพราะเขาชอบคนออดอ้อนไงไพ่ The Fool เมื่อกี้กับ Lover นะคะเพราะฉะนั้นท่านจะเอาชนะเขาได้เนี่ยท่านต้องใช้ ความเสน่หาความ อะไรแบบเนี้ย มนต์เสน่ห์ของท่านนั่นแหละนะคะที่จะมัดใจเขาแล้วทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการครองรักกันไพ่สี่ไม้เท้าคือมั่นหมายแต่งงานหรือความมั่นคงระยะยาวเลยนะคะ ถึงแม้มันจะใช้เวลาแต่ไม่ใช่ว่าท่านจะผิดหวัง แค่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะเพราะยังไงท่านก็เป็นคู่กัน Empress กับ Emperor ขึ้นมาในดวงท่านนะคะชาวเมถุนนะโอเค อาจารย์ขอดูดวงคนโสดบ้างนะคะ ดวงคนโสดชาวเมถุนอดีตที่ผ่านมาท่านเป็นยังไงนะคะ ไพ่พลังงาน9ถ้วยไพ่The Lover อาจารย์มองเหมือนไพ่เนี่ย ท่านก็เคยมีความสุขแต่แล้ว เป็นความสุขที่ท่านยังครอบครองเขาไม่ได้ ไพ่9ถ้วยกับ Lover ยังแปลในแง่ของความรักที่ มีปัญหาอยู่เป็นความรักซ้อนเป็นรักที่ยังไม่เปิดเผยจนทำให้ชาวเมถุนคนโสดเนี่ย ตัดสินใจ ที่จะแบบ ปิดกั้นโอกาสนั้นก็ได้นะคะไพ่สี่ถ้วยคือท่านบอกเขาเพื่อที่จะแบบ มุมมองชีวิตใหม่ของท่านก็ได้ นะคะไพ่แปดไม้เท้าอ่ะ นะคะท่านไม่ต้องการไปสู้รบปรบมือกับคนของเขาอ่ะเพราะว่าเราเห็น9ถ้วยกับ Lover เป็นความรักซ้อนเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยคือความผิดหวังความไม่ได้ดังใจเพราะนั้นไพ่8ถ้วยท่านก็เป็นภาพคนสวมถุงมือกำลัง ต่อสู้กับนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีอ่ะนะคะมันก็สื่อถึงความรักว่าท่านไม่อยากสู้รบปรบมือกับใครท่านไม่อยากยื้อแย่งกับใคร ก็ปล่อยให้ คุณอยากมีความรักความสุขกับใครก็ปล่อยไปอะไรประมาณนี้คนโสดก็เลยเหมือน ทำใจได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ท่านก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วปักนี้ล่ะท่านจะมีใครเข้ามาที่ทำให้ท่านมีความสุข มีความรักใหม่ๆขึ้นมาบ้างไหมนะคะขอปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นอันใกล้นี้ ชาวเมถุนคนโสดท่านมีใครเข้ามาไหมท่านได้สี่ดาบ ชีวิตที่ หนาวเหน็บ <laughs> เหงาเศร้านะคะหมายเลข9เบิ้ลเลย9เหรียญ9 Hermit คือมองยังนิ่งอยู่มากเลยอ่ะ5ดาบ โอเคเลยค่ะ สรุปแล้วปักนี้คนโสดนะคะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีใครใหม่ๆเข้ามายังค่ะยังอาจจะเป็นคนที่เคยเลิกกันไปมาตื้อท่านด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่เห็นใครใหม่ๆเข้ามาแต่คนเก่าๆนั่นแหละคนที่ท่านบอกว่าไม่อยากแย่งกับใครแล้วจะกลับมาขอ return ขอคืนดีกับท่านค่ะคนโสดอยู่ที่ท่านว่าท่านจะเลือกจะ ให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะอาจารย์มองแบบนี้เลยนะเราค่อยว่ากันว่าท่านจะให้โอกาสกับคนเก่าที่จะมาขอเริ่มต้นใหม่กับท่านหรือเปล่านะคะขอเปิดเพิ่มก็ได้ค่ะเดี๋ยวไม่งั้นท่านจะค้างคาใจ ถ้าเป็นกรณีคนที่ ท่านตัดไปแล้วล่ะท่านมองว่าท่านโสดแล้วแต่เขาก็ยังกลับมาตื้อมาขอคืนดีกับท่านเนี่ยท่านจะให้โอกาสไหมเป็นไพ่เดอะซัน โอ้โหท่านยังหวือหวากับเขาอยู่เลยดูดิดีวิลขึ้นมาเนี่ย เหมือนท่านก็ยังไป หลงเสน่ห์กับเขาอยู่นะ6ถ้วยเนี่ยเอ้โทษที6ไม้เนี่ยพระสังฆราช โอเคเลยอาจารย์ว่าท่านยังให้โอกาสแต่ท่านจะมี เขาเรียกว่าความเด็ดขาดมากขึ้น The Emperor คุณต้องชัดเจนนะคุณต้องเปิดตัวนะถ้าไม่ใช่ถอยไปไกลๆเลยหรือมาทางไหนไปทางนั้นเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะเพราะว่า ไพ่พระสังฆราชนี่คือกฎเกณฑ์กติกายิ่งมีไพ่ The Emperor เข้ามาขยายด้วยแล้ว อาจารย์มองว่า ท่านต้องการความเด็ดขาดความชัดเจนการเปิดตัว The Sun นั่นแหละค่ะท่านครบแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะคะ โอเคค่ะขอไพ่คำแนะนำค่ะ อันนี้ก็แปลว่าชัยชนะหรือการประกาศข่าวดีก็ได้นะคะคำแนะนำนะคะไพ่จะบอกว่าอะไรก็ตามเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ให้แบบ เข้มแข็งก็ได้ให้มีสติก็ได้ให้ รู้ตัวตนของตัวเองว่าทำอะไรอยู่นะคะทุกอย่างมันมีปัญหาแต่มันมีทางออกก็ได้นะคะก็เหมือนลูกศรชี้เข้าไปเนี่ยมันเป็นดงหนามเลยนะมีแต่หนามแต่มันออกมาสู่แสงสว่างได้เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาอะไรก็ตามให้ใช้เหตุใช้ผลใช้สติไพ่ก็จะบอกงั้นแล้วในที่สุดท่านก็จะแก้ปัญหาได้นั่นเองนะคะโอเคค่ะมาดูว่าชาวเมถุนจะมีความสุขกับความรักมากน้อยแค่ไหนเอ่ย นะคะยังไหวโอเค อย่าอยู่อย่างอยาก ไพ่อาจจะมองในแง่ว่า คือ ถ้าเราพอใจอะไรอยากทำอะไรเนี่ย พลังงานเรามีเต็มที่เติมเต็มให้ตัวเองทำฝันให้เป็นจริงนั่นแหละอาจารย์มองไพ่แบบนั้นนะเขาอยากให้ท่านทำตามความฝันให้คิดเสมอว่า เราไหวนะเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย ให้คิดว่าตัวเองทำได้คนคนนี้ รักเราได้อยู่ด้วยกันได้มีอนาคตร่วมกันได้ให้มั่นใจ นะไพ่บอกให้มั่นใจอยู่อย่างมีความหวังอยู่อย่างที่แบบว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จนะคะท้องฟ้าสว่างนะคะไม่ได้มีเมฆ บดบังมีแสงพระอาทิตย์ส่อง มาโดนตัวท่านอยู่นะคะเพราะฉะนั้นท่านยังมีพลังนั่งเรือในการขับเคลื่อน ความรักท่านไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอไพ่ Romance Angel ท่านต้องมีความสุขอยู่แล้วล่ะเนาะ พลังงานขับเคลื่อน นี่ไงคะ romantic feeling ท่านต้องมีความสุขด้วยกัน เหมือนแบบ เขาเรียกว่า เหมือนรักกันใหม่ๆเลยมาจีบกันใหม่มาแบบหวือหวากันอีกครั้งมันเหมือนมาเริ่มต้นแบบไปเท้าความช่วงที่ท่านเจอกันใหม่ๆก็ได้นะคะมันจะมีความรู้สึกแบบ เหมือนคนหนุ่มสาวที่เจอกันใหม่ๆนั่นแหละค่ะถ้าใครที่คุยกันมานานแล้วแล้วเบื่อหรือเซ็งกันไปแต่พอไปรื้อฟื้นไปมองในสิ่งเก่าๆที่เคยเจอกันเคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันท่านก็จะมีความรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่ามันเกิดใหม่ มันเกิดสิ่งใหม่ๆมหัศจรรย์ในความรักความสุขที่อยากจะเติมเต็มอยากที่จะไม่เบื่อหน่ายกันอยากค้นหากันตลอดนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนี่แหละความสุขที่ชาวเมถุนจะเจอนะคะก็ขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะแล้วอย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ